ชุบทำไมกาแฟคั่วอ่อนที่ดีถึงควรจะบดง่าย
คือมันเคี้ยวได้ นี่คือเราเคี้ยวได้โดยที่แบบไม่ถึงกับต้องออกแรงหนักๆเลย นี่เป็นคั่วอ่อนที่กินได้ละ
อืมเคี้ยวออก
เสียงมันออกไมค์ไหมวะ
Coffee Major คุยเรื่องกาแฟเป็นพิเศษกับเด็ก Nerd
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่กี้นะครับ
พี่ปุ๊กค่ะ
จากโรงคั่วกาแฟ
ปรีดา
ครับ วันนี้เรามาเจอกันในรายการพิเศษนะครับ ชื่อรายการว่า Coffee Major
คุยเรื่องกาแฟกันเป็นพิเศษค่ะ
มันจะพิเศษได้ขนาดไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
นั่นนะสิวันนี้เป็น อี พี แรก
อี พี ที่หนึ่ง
ใช่แล้ว
อ่ะนี่เราจะมาคุยเรื่องอะไรพี่ปุ๊ก
ภูมิใจนำเสนอมากปะเนียวนี่ค่ะ หนังสือ Simplicity in Coffee Roasting นะคะ เล่มนี้เป็นเล่ม demo
ก็คือเล่มตัวอย่างอยู่
เล่มตัวอย่างอยู่ยังไม่เหมือนจริงซะทีเดียว แต่ว่าเป็นเล่มที่ทำให้เราตรวจพิสูจได้ง่ายขึ้น
นี่คือตรวจพรูฟสุดท้ายด้วยเล่มนี้
ใช่แล้ว
อืม
อ้าว มันเกี่ยวกับอะไรคะหนังสือเล่มนี้ สัมภาษณ์
ชื่อว่าหนังสือ Simplicity มันแปลว่าความเรียบง่าย
อ่า
Simplicity in Coffee Roasting ไม่รู้จะตั้งชื่อแบบว่ามันภาษาไทยนี่มันก็จริงๆก็ใช้ยากนะ แต่ว่ามันมาลงตัวที่คำว่าซับซ้อนที่เรียบง่าย
อืม
เออ
ไม่เกี่ยวอะไรกับการคั่วคะ
มันเป็นแนวคิดแนวคิดหนึ่งที่พี่มองว่าเราเอ่อกาแฟมันดูเหมือนเป็นเรื่องซับซ้อนนะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเคมีฟิสิกส์เผลอๆไปถึงชีวะด้วย
เยอะมาก ใช่เฉพาะเคมีจะเป็นสารเคมีเป็นสองสามพันตัวละ
อ่า มันเยอะมาก แล้วก็มันดูเหมือนกับจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อน
อ่า
แต่ว่าเอ่อจากประสบการณ์เรานะ คือพอเราเข้าใจมันลึกมากพอเรื่อยๆเนี่ย มันรู้สึกว่ามันมีโครงสร้างในการทำงานในการในการเปลี่ยนแปลงของเขา
อืม อืม
อืมฉะนั้นพอเราเข้าใจลึกเราจะเห็นว่า อ๋อ มันมีโครงสร้าง มันมี step ที่มันเป็นขั้นเป็นตอนของเขาอยู่
มีระเบียบของเขา
มันมีความระเบียบอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องซับซ้อนที่จริงแล้วมันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่น่ากลัว
อืม
ถ้าเราเข้าใจมันจริง
มันก็จะกลายเป็นเรื่องเรียบง่าย
แล้วจะกลายเป็นเรื่องเรียบง่าย เพราะว่ามันจะแปลไปสู่เทคนิคการคั่ว
อือหือ
ที่แบบว่าไม่ได้ต้องแบบปรับนู่นปรับนี่วุ่นวายอ่ะ เราแค่รู้จังหวะที่เหมาะสม
อ่า
แล้วก็รู้ว่าเราเอ่อควรจะให้กำลังน้ำหนักของไฟหรือความร้อนในช่วงไหน ซึ่งมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน แล้วเราให้มันได้ถูก เขาก็สามารถสร้างรสชาติให้เราได้ดีได้ด้วย
อืม
อืม ชื่อมันก็เลยดู อ๋อ ซับซ้อนมันจะคลี่คลายกลายเป็นความ
เรียบง่าย
เรียบง่ายได้
โอเค
ดูดีไหม
ดูดี
โอเค
Coffee Major คุยเรื่องกาแฟเป็นพิเศษกับเด็ก Nerd งั้นเดี๋ยววันนี้เรามา spoil กันสักบทหนึ่งไหม
สปอยว่า
spoil หนังสือเล่มนี้
อ่ะได้ได้ได้
สักหนึ่งบท นี่วันนี้เราเลือกเรื่องนี้มาค่ะ วันนี้ ว่า ชุบ ทำไมกาแฟคั่วอ่อนที่ดีถึงควรจะบดง่าย
อือหือ
อ่า
อืม
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะทำไมกาแฟคั่วอ่อนที่ดีถึงควรบดง่าย
มัน มันต้องเริ่มต้นจากความรู้อันหนึ่งก่อนว่า
ว่า
ในระหว่างการคั่วเนี่ยพอมันพอมันไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยกาแฟจะมีช่วงเวลาของเขาที่เรียกว่าการ
ค่ะ
development หรือการพัฒนาตัว
อืม
อืมซึ่งมันจะก้าวข้ามจากกาแฟที่ยังไม่สุกคือกาแฟเขียวๆ
ค่ะ
กาแฟดิบเนี่ยกลายไปเป็นกาแฟที่สุกแล้ว
ค่ะ
คือมีรสมีชาติละ
อ่า
อ่าช่วงนี้เป็นช่วงพัฒนาตัวแล้วไอ้พัฒนาตัวเนี่ยมันไม่ได้มาแค่รสชาตินะ
อ่า
มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพด้วย
อ่า อ่า
ก็คือพอกาแฟเขาร้อนขึ้นเขาจะมีการสลายตัวของสารอาหารนั่นแหละ
อือฮึ
ที่อยู่ในตัวเซลล์เขาให้กลายไปเป็นสารประกอบอื่นๆที่มีรสชาติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนื้อเขาจะเริ่มถูกใช้
อ่า
ถูกใช้เปลี่ยนไปแล้วก็เลยเกิดโพรงขึ้นภายในกาแฟมันจะเป็นโพรงเล็กๆในแต่ละเซลล์เซลล์ก็จะมีรูมากขึ้นก็เรียกว่ารูพรุนนะเนาะ
อือฮึ อืม อือฮึ
คือกาแฟมันจะเริ่มพรุนเริ่มโปร่งมากขึ้น
อืม
ไอ้ความโปร่งเนี่ยถ้ามองกันง่ายๆคือมันจะกลายไปเป็นความเปราะ
อ่า
คือเมล็ดกาแฟจากที่มันเหนียวมันแน่นอยู่เนี่ยคราวนี้ก็คือเป็นเปราะ
ลองเอาตัวอย่างมาดูกันหน่อยไหมคะ
เออเอามาดูก็ได้เนี่ยอ่ะ คือนี่ตึง
อันนี้เป็น เม็ดกาแฟคั่วนะคะ
ใช่ถ้าอันนี้คือสารกาแฟ
ลองไหม ลองเคี้ยวสารกาแฟดู
เอาปุ๊บเอาปุ๊บก่อนไหม
ไม่ไหวอะเคี้ยวไม่ออกมันเหนียวมาก
คืออันนี้คือไอไอสารกาแฟเนี่ย
ค่ะ
คือมันก็กัดยากนะมันแข็งเป๊กเลย นะฮะจนถึงขั้นบางทีเขาก็ต้องแบบ คือมันมีคนคนชงกาชงเอาสารกาแฟไปชงน้ำร้อนนะ
แล้วเขาบดยังไงอะ
ก็ก็ก็บดอะบดใช้ใช้เครื่องบดพวกเครื่องปั่นอะ
เพราะเพราะเราเคยใช้มูลิเน็กซ์มันมันไม่แตก
เพื่อ เพื่อให้มันแบบสกัดได้ไม่งั้นมันสกัดไม่ได้น้ำมันก็น้ำร้อนใส่เข้าไปมันก็ไม่ดึงอะไรออกมา
ใช่ใช่ใช่ มันไม่ละลายออกมาอืม
ใช่ใช่อันนี้คือเนื้อมันจะแน่นมาก
เนื้อแน่นเนื้อแข็ง
แต่พอเขาคั่วเป็นกาแฟเนี่ย
อ่า
มันจะ
อันนี้เคี้ยวได้
มันจะเริ่มมีความเปราะนี่คือกาแฟคั่วอ่อนเนาะ
ใช่
ที่อยู่ในระดับที่กินได้ละ
กินได้แล้ว
ซึ่งนักคั่วพอคั่วเสร็จก็ต้องเคี้ยวปกติได้เป็นธรรมเนียมเลยอ่ะปุ๊กกินนะ
เคี้ยวอ่ะ อืม
อืม
เคี้ยวออก
เสียงมันออกไมค์ไหมวะ อ๋อคือมันเคี้ยวได้นี่คือ เราเคี้ยวได้โดยที่แบบไม่ถึงกับต้องออกแรงหนักๆเลยนี่เป็นคั่วอ่อนที่กินได้ละ
มีรสด้วยนะ
อืม
เคี้ยวแล้วมีรสมีกลิ่นใช่แต่ถ้าเราอมอมทั้งเม็ดอะยังไม่ค่อยได้กลิ่น
อมไปสักพักใช่ไหมอืม อือหือ
อืมแต่ทีเนี้ยก่อนก่อนเข้ารายการเราอมสารกาแฟกันมาแล้ว
อืม ไม่มีอะไรเลย
เคี้ยวอย่างเดียว
อืม
อืม
โอเคนี่คือกาแฟ develop คือมันจะกินได้แล้วล่ะมันมีความเปราะ
อืม
ทีนี้มันก็จะเอาไป บดเนี่ยเดี๋ยวนี้เราต้องชงกาแฟเราก็ชอบบดมือใช่ไหม
ส่วนใหญ่คั่วอ่อนไป drip ไง
อืมก็ไปดริป
drip ก็จะบดมือบดที่บ้าน
งั้นบด บดมือมันก็ต้องออกแรง
ใช่แล้วเราต้องใช้แรงคน
อืม
มือหมุน ถ้าไปใช้เครื่องบดไม่ค่อยรู้หรอก
อืม
อ๋ออาจจะรู้ได้ว่าออกมาตั้งเบอร์บดเบอร์เดิม แต่ว่าออกมาแล้วหยาบ
อืม
นั่นคือกาแฟแข็ง
ทีนี้เราก็เลยเอามาดูกันว่าคนที่เขาเวลาเขาบดมือ
อืม
ออกแรงเยอะ
อืม
เยอะจนเกินไปแบบบดยังไงก็ไม่ไปแบบนี้คือเนื้อแน่นไป
อ่า
มันก็สะท้อนว่ากาแฟเนื้อเขายังไม่เปลี่ยนเนาะ
ยังไม่โปร่ง
ยังไม่โปร่งพออ่าผนังเซลล์ก็ยังไม่บางพอ
อืม อือหือ
ก็เลยบดไม่ได้
อืม
อืมทีนี้พอบดไม่ได้ อันนี้สะท้อนตัวหนึ่งแล้วว่ามันแข็งไปอืม
อ่า
แล้วสองคือพอเอาไปชงก็ไม่อร่อย
ทำไมไม่อร่อย
น้ำมันไม่เข้า
อ่า มันไม่มีโพรงให้เข้าไปสกัด
พอมันไม่มีโพรงน้ำมันก็เข้าไปสกัดข้างในไม่ได้มันก็ไม่ได้ของออกมา
อืม เวลาดริปเราก็เลยจะเห็นน้ำไหลโจกๆอืม
ใช่ ดูทรงง่ายมากเวลาเราดริปเนี่ยน้ำหนึ่ง เริ่มลงน้ำไปใช่ไหมฮะเริ่มกะว่าจะพรมน้ำเนี่ยพอเทไป
อืม ไม่ซับ
ไม่ซับน้ำเลย
ไหลโจกเลย
ใช่มันลงแล้วมันก็ไหลพรวดลงไปเลย
อ่า แต่ถ้าเป็นกาแฟที่คั่วอ่อนที่ดี มันก็จะซับเข้าไปอยู่ในโพรง
อือฮึ อ่าคราวนี้น้ำมันจะไม่ไหลโจกล่ะ
อ่า มันจะพองตัวขึ้น
ใช่ฮะใช่
อ่า นั่นนั่นคือ
นี่จะเป็นลักษณะที่หนึ่ง
ลักษณะของการ blooming
ใช่
งั้นถ้าเกิดว่ากาแฟคั่วมาอ่อนเกินไปหรือ under develop เราก็จะสังเกตได้จากการ blooming ใช่ไหมคะ
blooming ก็ไม่ได้ใช่
มันจะไม่พอง
ใช่กาแฟไม่ฟู
ใช่ไหม อืม
ถัดมาพอลงน้ำน้ำสองน้ำสามนะ
อืม
เริ่ม first pour second pour
อ่า
เทลงไป น้ำมันก็ยังไม่ค่อยซับ
อือหือ
แต่พออาผ่านไปสองรอบละ
อืม
ผงกาแฟมันตกลงไปกองกันเนาะแน่นๆคราวนี้เทน้ำรอบสาม
เจิ่งเลย
เจิงนองเลยน้ำมันไม่ไหลผ่าน
มันท่วม
อ่าเพราะว่าผงกาแฟเขาแพ็คแน่นละแถมเนื้อในในนั้นก็เนื้อแน่นด้วยเพราะฉะนั้นน้ำมันก็ไม่ไม่ไปใช่
ไม่มีทางให้น้ำผ่านเลยอ่า
อันนี้เป็นลักษณะ
ก็ น้ำนอง น้ำท่วม ใสๆ
อือฮึ อือฮึ
สกัดอะไรไม่ค่อยออก
กาแฟมันก็จะออกมาสี พี่ปีบุ๊กสังเกตง่ายๆสีมันจะไม่แน่นอ่ะ
เออสีมันจะ
สีเป็นอะไรนะสี
อ่อนๆ
อ่าฮะ
สีอ่อนๆส้มๆ ใสๆ
อืม
สีดูไม่ค่อยมีอะไรละลายออกมา
อืม
อืม
อ่ะดูง่ายนี่เป็นลักษณะของกาแฟ underdevelop ชงมาก็ไม่ไม่ค่อยได้รสได้ชาติแล้วก็
มันไม่ได้ลดด้วยสองสองลักษณะใช่ไหมคะ
บดก็ยาก อือฮึ
อันแรกก็คือมันไม่โปร่ง มันก็เลยไม่มี
ครับ
micropore ไม่มีแบบโพรงข้างในเล็กๆที่จะทำให้น้ำซึมผ่านเข้าไปสกัดออกมาได้
อือฮึ
กับสองคือมันไม่มีของให้สกัดออกมา
อืม โอเคมาถึงขั้นตอนถัดมาคือ flavor ที่มันเกิด
อื
มันก็จะออกมามักจะเจอปัญหาคือรสชาติมันจะเขียวเขียว
อ่าฮะ
เขียวเหมือนเหมือนหญ้าเหมือนผัก
อืม
หรือไม่บางทีก็จะออกไปใน ตุยตุยถั่วถั่วแบบ แบบถั่วและฟางผสมกันอะ
อืม
เออถ้าเป็นพี่กี้จะเป็นคนรุ่นเก่า คนรุ่นเก่าก็จะชินในพวกถั่วปักอ้า อะไรเงี้ยเคยกินเปล่า
อ่าฮะ
เกิดทันปะเนี่ย
กินกินกินอะสมัยอบังอบังเทินถั่วมาขายเดินขายอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออเออถั่วมันจะแบบนั่นน่ะมันเดี๋ยวเนื้อมันแปลกๆอ่ะ woody woody นิดๆอืม
อ่าค่ะ
character ของกาแฟที่ underdevelop จึงมาพร้อมกันกับ ไม่ มันจะมีทั้งการสกัดไม่ดี
ค่ะ
กับรสชาติมันก็จะออกมาแนวแบบหญ้าเขียว greeny ทำนองนี้ฮะก็เลย
อ่าฮะ อืม
ถือว่าเป็นกาแฟที่ยังยังทานไม่ค่อยได้
อืม
อืมแล้วก็เลยมาพร้อมกันกับการบดยาก
ยาก
อืม
หวานก็ไม่ค่อยมาใช่ไหม
หวานไม่มาหวานไม่ขึ้นเลยเออแปลกไหมอะ
ทำไม ทำไมถึงไม่หวาน
คือมันเหมือนกับ เอ่อ ตัวคาร์โบไฮเดรตกับตัวน้ำตาลนี่มันต้องพัฒนา
อือหือ
คือต้องบอกว่ามันกาแฟมันมีเนื้อของคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งอยู่ แล้วไอ้แป้งพวกนี้เนี่ยเขาจะกลายไปเป็นน้ำตาล
เมื่อผ่านความร้อน
แล้วก็ ใช่ฮะพอโดนความร้อนแล้วมีความชื้นอยู่ระดับหนึ่งเขาจะกลายเป็นน้ำตาล แล้วพอไปเป็นน้ำตาล
อืม
มันจะเป็นน้ำตาลที่เหนียวขึ้นเรื่อยๆเขาเรียกว่าน้ำตาลกลุ่มคาราเมล
อืม
อ่าแล้วมันก็จะกลายไปเป็นทั้ง body และความหวานที่อยู่ในกาแฟ
อ่า
อืมนี่มันไม่ค่อยมา เพราะว่ามันยังเป็นช่วงต้นๆของการพัฒนาอยู่
ก็คือแป้งยังคงเป็นแป้งอยู่
แป้งอย่างพึ่งพึ่งจะเออพึ่งสลายตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แป้ง เพิ่งจะเริ่มอืมปริมาณน้ำตาลก็เลยยังมีน้อย
มันเลยไม่มีของให้ดึง
อ่าค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นกาแฟที่ออกมาก็เลยสีใสๆ มันไม่แบบไม่เข้มข้นอ่ะก็คือ
อ่าฮะ
body มันยังไม่มา
แล้วมันจะเปรี้ยวมากไหม
ก็มันมีทั้งช่วงที่เปรี้ยวมากกับบางทีเนี่ยอ่อนจัดๆยังไม่ค่อยเปรี้ยวก็มีนะ
อ่า
อ่าฮะ หรือถ้าเปรี้ยวก็จะเปรี้ยวแบบทื่อ
ทื่อๆเป็นยังไงอ่ะ
ๆ ทื่อๆก็คือ เอาง่ายๆ พี่ปุ๊ก ทานเข้าไปความเปรี้ยวมันจะเจอใช่ไหมถ้ามีก็เจอ แต่ถ้าเจอปั๊บ นับหนึ่งสองสามความเปรี้ยวหายไปแล้ว
อ่า
มันเป็นเป็นความเปรี้ยวที่ไม่ได้ให้ความรู้สึกที่แบบยาวนานมีมีความสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมี
สดชื่น อ่าฮะ
มันจะเป็นความเปรี้ยวที่ after taste แย่
จะเปรี้ยวๆฝาดๆด้วยไหมอ่ะเดาเดาเอาเพราะว่าเพราะว่า
ตัวนั่นแหละตัวนักชิมใช่ไหม
เออแต่เราไม่ค่อยไปชิมก็เราไม่ค่อยคั่วแบบ under develop ไง
อ่าฮะ
เราก็จะไม่ค่อยได้กินหรอกกาแฟที่ under develop อ่ะ
อืม
เออมันก็เลยต้องต้องเดาเอากับฟังฟังเขาว่ามาว่าเอ้ยมันคั่วอ่อนมากๆมันจะฝาดฝาดด้วย
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
อืม คือมันจะขมขมฝาดฝาดๆหน่อย มีมีปนขมนิดๆนะ
เอ้ยทำไมมันขมอ่ะมันยังมันยังอ่อนมากอยู่เลยนะทำไมมันขมแล้วล่ะคะ
มันก็นี่พูดแล้วจะยาวปะ
เอาจ้ะ
เออ ก็คือขมนี่มันก็จะเป็นความขมที่มีอยู่ในกรด
อือฮึ
คือกาแฟเริ่มต้นเนี่ยเขาจะมี acid ของเขาอยู่
ค่ะ
เป็นกรดกลุ่มหนึ่งที่เป็นชื่อว่ากลุ่มกรด chlorogenic
ค่ะ
อ่ะไอ้กรด chlorogenic เนี่ยมันจะมี character อย่างหนึ่งคือ ถ้าเขาเริ่มสลายตัวให้รสให้ชาตินะ มันจะเริ่มต้นที่ให้รสให้ชาติแบบฝาดฝาดขมขมๆ
อืม
เพราะว่าเขามีองค์ประกอบของ quinic
อือฮึ
อ่า quinic กับ caffeic สองตัวรวมกันอยู่ ซึ่งไอ้ caffeic กับ quinic เนี่ยมันก็ออกรสชาติโทนเดียวกันนะ คือขมขมฝาดฝาดๆเหมือนกัน
อ่า
เพื่อเราจะเริ่มรู้สึกถึงรสชาติแบบนี้ได้
ทั้ง quinic และ caffeic เนี่ยก็คือกรดเหมือนกันเป็นกลุ่มกรดแต่ว่าไม่ได้เป็นกรดที่ให้รสเปรี้ยว
อ่า อืม
มันเป็นกรดที่ให้กลุ่มรสขมฝาด
ไอ้พวกนี้มันจะมีอยู่ในพวกผลไม้ดิบทั้งหลาย
อ่า
มะม่วงก็มีนะ
มะม่วงดิบ
เออเคยอ่าน paper เจอ มะม่วงก็ฝาด เอามะม่วงดิบอะเปรี้ยวๆฝาดๆปะ
มะม่วงดิบอ่า
อ่า
ใช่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 
ความฝาดตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นลักษณะเดียวกัน ซึ่งมันเป็น nature ของกาแฟด้วย
อืม
กาแฟตอนช่วงที่มันยังไม่สุก มันก็จะเป็นกาแฟที่มันมันยังไม่ค่อยหวาน
อือหือ
ก็เหมือน เวลาเราเทียบกับมะม่วงมันจะเห็นภาพง่ายเพราะว่าทุกคนเคยกินมะม่วง แต่ไม่ใช่ทุกคนเคยกินผลกาแฟ
อื
ใช่ไหม
ม
อ่าพี่ก็เลยเวลาสอนก็จะพูดว่ามาเปรียบเทียบกับมะม่วงเห็นภาพสุด มะม่วงตอนดิบ อารมณ์ประมาณนั้นใช่ไหมแล้วมะม่วงพอมันสุกมันจะเป็นอีกรสหนึ่ง
อืม
มันกลายเป็นหวาน มันกลายเป็นมีความหอม
อืม
ความฉ่ำ
อืม อืม
ซึ่งแปลว่าไอ้กรดกลุ่ม chlorogenic เนี่ยมันลดลงละ มันเริ่มเปลี่ยนละ
อ่า
ทีนี้ในกาแฟเนี่ยในผลกาแฟเขาในช่วงที่ยังดิบอยู่ ก็จะมี chlorogenic เยอะ
แต่มันจะคนละความหมายใช่ไหมดิบเนี้ยเพราะว่าดิบแรกที่พี่กี้เทียบมะม่วงมันเป็นดิบเรื่องของ
อืม
maturity
อ่า
อ่าแต่ว่าดิบของกาแฟมันจะคล้ายๆกับ cook กับ uncook
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่อ่ะก็จะประมาณนั้น
ใช่ไหมอ่า โอเคค่ะ
อืม ก็รวมๆแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ่อกาแฟที่เอ่อคั่วอ่อน ตอนแรกๆ flavor มันยังไม่ค่อยมาอ่าพูดโดยรวมนะ
อืมอืม
flavor ไม่ค่อยมา มันออกจะขมๆฝาดๆด้วยซ้ำไป
อืม
เสร็จแล้วพอเราคั่วลึกเข้าไปเรื่อยๆ กาแฟก็จะมีทั้งความเปรี้ยวที่น่าสนใจมากขึ้น
อือหือ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีความหวาน support ด้วย นี่เรารวมกันก็จะเห็นภาพว่ามันจะมีความเปรี้ยวแบบขาขึ้น
อ่า
มีขาลงด้วยนะ
อืม
คั่วลึกเข้าไปหน่อยก็อาจจะขาลงก็คือ
อืม
อาจจะนุ่มขึ้น ความเปรี้ยวลดลง และแต่ว่าความหวานมากขึ้น
อ่า
อย่างนี้เป็นต้น แปลว่าเรามีเรื่องของ flavor ที่พัฒนาไปเรื่อยๆ ในระหว่างการคั่วได้ด้วย
อืมหือ
อ่ะย้อนกลับมาว่าแล้วอยู่ในจุดไหนที่เรียกว่า develop แล้วหรือว่ายังไม่ develop
อืม
อืม เราเอาจุดตรงนี้แหละ ตรงที่กินแล้วมันกินได้ก่อน ชงได้ก่อน อย่างเงี้ย develop ละ
อ่า
คนคั่วมันต้องคั่วให้ให้เขาชงได้
อ่าฮะ
ดังนั้นต้องมี fully develop ก็คือการพัฒนาตัวกาแฟที่เกิดโพรงมากพอ
อ่าฮะ
สอง คือไอ้ fully develop มันมักจะพาไปสู่ไอ้ตัวส่วนของ after taste ที่ดี อันเนื่องมาจากความหวานที่ดี เพราะฉะนั้นความหวานต้องพัฒนาด้วยอ่ะถ้ามันได้ตรงนี้กาแฟกินได้อร่อย
อืม อื มค่ะ
อืม ประมาณนั้น
โอเค
อันนี้บทเดียว
บทเดียว <laughs> ยาวมากเลย
เออ ไอพี่พูดกันแหละชวนพูดยาวยาว
เอานิดนึงตะกี้น้องถามมา
ยาวไป อะไรตั้ง
maturity คืออะไร
maturity พี่ปุ๊กก็ใส่ศัพท์ไง
ขอโทษ
เออ
ก็คือมะม่วงสุกเอ้ยมะม่วงดิบเขียวเขียวไปเป็นมะม่วงสุกเนี่ยเรียกว่า maturity
ก็เหมือนคนอะ
อ่ะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว
จาก เอ่อจากเด็กเป็นผู้ใหญ่
สุกเต็มที่อ่ะ
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยเรียก maturity
mature อือฮึ
แต่ว่าที่บอกว่าสุกดิบอีกอันนึงในความหมายของกาแฟคั่ว
คือการคั่ว
คือการทำให้สุกโดยความร้อน
อืม
นะคะ
อ่ะ
โอเค
ตั้งก็งงง
เออตากล้องงงขอพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
เออแต่กล้องแอบถาม ไม่ไม่ถ้างงก็ถามได้เลยนะ อืม
เออ
อ่ะโอเค งั้น
นั่นแหละ
พอ spoil แบบนี้แล้วเอ
สนุกไหม
ไม่รู้ว่าสนุกกันหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่คุยคุยเล่นๆกัน ก็อาจจะยาวไปนิดนึง แต่ว่าถ้าถ้าเรามีเวลาฟังก็สักน่าจะได้
ค่ะ
อือฮึ
ก็ ถ้าตรงไหนที่ยัง สงสัยหรือว่ามีข้อข้องใจอะไรอยู่ก็ถามกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวจะมาตอบให้
อือฮึ
อ่าถ้าไม่ถ้ามันเป็นเรื่อง ตอบให้ตามคอมเมนต์ได้ก็เดี๋ยวจะตอบให้แต่ถ้าเรื่องมันเออน่าสนใจหรือมันน่ามันมันน่าเอามาพูดก็เดี๋ยวจะจัดเป็น อี พี อี พีหน้า
อือฮึ
อี พี ถัดๆไปนะคะ
ไม่อันนี้แต่แต่มันมีเรื่องน่าสนใจอีกอันหนึ่งนะ
ว่า
คำถามคือคั่วอ่อนเนี่ย ถ้าคั่วลึกพอหรือว่าคั่วแล้ว develop พอ
อือฮึ
ชงเอสเปรสโซ่ได้เปล่า
เราว่าได้
อืม
เนี่ยเอ๊ะไม่ใช่อันนี้นี่
อืม อันนี้ชงนมเลย
อันนี้ชง
เอาชงชงเข้าเครื่องเอสเปรสโซ่เนี่ยชงเป็นอเมริกาโน่อย่างเงี้ยอย่างของพี่เนี่ยชงเป็นอเมริกาโน่นี่คั่วอ่อน อ่อนแต่แต่เกินอ่อนไปอีกนิดนึง
เกินอ่อนไปอีกนิดนึงใช่
เออ อืม
เอออันนี้เป็นคู่ออมนิ
อืม
ใช่ไหม
คั่ว omni คือ คั่วลึกเข้าไปอีกนิดหน่อย ให้มันสามารถชงได้ทั้งสองแบบ
ออมนิมันแปลว่ากลางๆอะไรก็ได้
รวมรวม
ใช่ไหมรวมๆเอ่อโปรไฟล์ omni มันก็เลยถูกออกแบบมาเพื่อฟิลเตอร์ก็ได้เอสเปรสโซ่ก็ได้
อือฮึ
อืม
อืม
อะไรแล้วแล้วอะไรคือที่ทำให้
อืม
ฝากคอมเมนต์และกดติดตามค่ะ
อืม
มันจะให้เราตัดแล้วอะจบ
อืม
<laughs> เดี๋ยวสิ
ไม่ ก็เดี๋ยวแกก็ไปตัดเองดิเออก็เป็นว่าไอตัวกาแฟพวก omni เนี่ยมันชง ชงเอสเปรสโซ่ได้อร่อยด้วย ซึ่งหัวใจของการชงให้ อ่าคั่วอ่อนแต่ยังชงเอสเปรสโซ่ได้ดีเนี่ยก็คือส่วนของความหวานกับ body นี่แหละที่มันต้องขึ้นมา support
อืม
ถ้ามันขึ้นมา support การชงแล้วเนี่ยกาแฟมันจะ balance แต่ถ้ากาแฟเราคั่วอ่อนเกินไปหน่อย หรือแบบอ่อนๆใสๆเลยนะชงเอสเปรสโซ่มักจะไม่อร่อย
ใช่ใช่
อืมใช่ไหมจะรู้สึกเลย
อันเพราะว่า ยาวอีกนิดนึง เพราะว่าเอสเปรสโซ่อ่ะมันใช้เวลาสั้นมากในการสกัดนะคะ
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตให้ดีก็คือเอสเปรสโซ่จะบดละเอียดที่สุดเลย
อืม
ในบรรดาเครื่องชงทั้งหลาย และใช้เวลาสั้นที่สุด
อืม อืม
นะคะ ใช้แรงดันช่วย
อืม
อ่าดังนั้นการที่เราบดละเอียดเนี่ยมันคือการเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัส
อืม
นะคะ การสกัดมันก็คือเอาน้ำไปสัมผัสกับผิวกาแฟ
อืม
แล้วก็ละลายมันออกมา ท
อืม
ีนี้เวลาที่เราบดละเอียดอะผิวสัมผัสมันก็จะเยอะใช่ไหมมันก็จะละลายออกมาได้ง่าย
อืม อืม
กาแฟที่คั่วแล้วมีโพรงเยอะ มันก็มีผิวสัมผัสเยอะ มันก็จะละลายออกมาได้ง่าย
อืม
แต่ถ้ากาแฟที่มัน under develop อะมันโพรงมันจะน้อย
อืม
นะคะ พอโพรงมันน้อยผิวพื้นที่ผิวสัมผัสมันก็น้อย
อืม
มันก็จะสกัดยากสำหรับเอสเปรสโซ่มันเลยกลายเป็นว่าถ้ากาแฟยิ่งคั่วอ่อนอ่อนเนี่ยมันจะยิ่งสกัดอะไรไม่ออกไงมันเวลามันเร็วมากอืม
อืม จริงจังนะเนี่ยเรื่องสกัด
เพราะว่ามันเป็นวิชาของเคมเอ็นค่ะ
อ๋อพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กปุ๊กเด็กเคมี
โชว์ออมนิตัวใหม่ดิ
นี่
อ่ะ
อะจึง
อ่ะขายของนิดนึงขายของนิดนึง
ถือถือไว้นะคะถือเออถือไว้
อ่า อ่าอันนี้คือกาแฟตัวใหม่นำเสนอเลย
อ่าเป็น
ชื่อคาราเบล
คาราเบลอันนี้เป็น omni
เป็น omni แล้วก็เป็นใช้กาแฟ yeast process
use process
เอามาคั่วให้มันชงได้ทั้งสองแบบ
ใช่ เป็นเป็นฟิลเตอร์ก็ได้สำหรับคนที่ไม่ชอบฟิลเตอร์แบบไม่ชอบรสเปรี้ยวเลย
อ่าฮะ
ไม่ชอบกาแฟเปรี้ยวอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะเปรี้ยวน้อยสำหรับฟิลเตอร์เนาะแต่ว่า
ครับ อือฮึ
ให้น้ำหนักความเป็นกาแฟที่มากขึ้น
อือฮึ
ก็จะมีความ rosy มากขึ้น แต่ว่ามันไม่มันไม่
อือฮึ
smoke นะ
ไม่มีเลย
ชิมมาไม่มีเลย
อ่า
body หนัก ไม่ smoke
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม แล้วก็เอาไปพอไปชงเอสเปรสโซ่อร่อยมาก
อืมออกใหม่สุด
อืม ออกแบบโปรไฟล์ใหม่เลย
ๆตัวนี้พี่ก็ชอบชอบมากคือคิดมาดีแล้วแล้วก็ตั้งใจวาดรูปมากอ่ะ
ใช่ อืม
งั้นฝากด้วยตัวใหม่นะครับปรีดากำลังเพิ่งออกมาใหม่เลยคือคาราเบล
อืม
อ่าลองชิมดูนะครับก็ยาวแล้วเนี่ย
ค่ะ พอเถอะ
เออพอเถอะเนาะเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อคราวหน้านะครับวันนี้ฝากกดไลค์ติดตามแล้วก็ฝาก
อืม เดี๋ยวจะยาวไป โอเค
subscribe รายการใหม่ของเราด้วย
ใช่แล้วนะคะเพื่อติดตาม
นะครับ คราวหน้านี่จะมีเรื่องที่อยากจะพูดเออเรื่องที่อยากจะทราบดีกว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาหรือแชท inbox เข้ามา
ใช่
นะครับ
แล้ว
ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม Coffee Major รายการสนุกสนุก
ค่ะ คุยกาแฟกันเป็นพิเศษ
แนวเด็ก Nerd เลยฮะแนวสาระแนววิทยาศาสตร์ก็ทางถนัดของพวกพี่นะครับ
สองคนค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะโอเค
โอเค
โอเคสวัสดีนะครับ
ไว้เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคอนเทนต์สนุกๆ สไตล์เด็ก Nerd และสนับสนุนทุก product ของปรีดากันด้วยนะคะ